จากจากผลการทดลอง ปรากฏ ของดินเหนียว เมื่อเทน้ำลงใส่ดินเหนียว ปรากฏว่าดิน น้ำ ที่เทใส่ดินเหนียว ไม่มีน้ำ ตอนผ่านไปสักพัก ก็เริ่มหยดลง เข้าสู่ ขวดน้ำที่อยู่ด้านล่าง จากผลทดลองของดินทราย พอเทน้ำใส่ดินทราย พอผ่านไปสักพัก น้ำเริ่มหยดไหล เข้าสู่ขวดที่รองอยู่ด้านล่าง และ น้ำใสมาก
จากการทดลองของดินร่วน พบว่า พอเทน้ำใส่ดินร่วน มีปริมาณน้ำออกมาบางส่วน
เดี๋ยวทำไม ผลสรุปว่า ดินทั้งสามชนิด ดินนะน้ำที่ไหลผ่านมากที่สุดคือดินทราย ดินร่วน ดินเหนียวน้อยที่สุด จากผลสรุปว่า ดิน หลัง อาคารเรียนและดิน สนามหญ้าหน้าเสาธงน่าจะเป็นดินร่วน เพราะน้ำไหลผ่านได้ปานกลาง
และน้ำ และบริเวณแปลงผักน่าจะเป็นดินเหนียว เพราะว่า น้ำไหลได้น้อย